อากราบสวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของคนดู TikTok นะผมคนดูคลิปวิดีโอ TikTok ของเรานะครับทำยังไงมาดูกันได้เลยนะครับผมอันดับแรกนะผมไปคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะวันนี้ผมแปะไว้ให้เพื่อนๆได้เลยนะเพื่อนๆจะเข้าสู่เว็บไซต์ KM-SOCIAL ได้เลยนะผมหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel นะผมจะเป็น QR code ด้านล่างเพื่อนๆสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมเพื่อนๆมากดสมัครใช้งานปุ่มเขียวๆตรงนี้กันก่อนได้เลยนะผมก็กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะผมเพื่อนๆอย่าลืมติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะผมก็ยืนยันว่าเราเป็นมนุษย์นะครับผมก็กดสมัครใช้งานได้เลยนะหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะผมเพื่อนๆมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะผมหรือว่าเพื่อนๆจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีแดงด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะผมก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์นะผมเพื่อนที่อยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนนั้นแรกนี้เลยนะผมตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนๆเลือกเลยนะผมเพื่อนๆเลือกในส่วนของ TikTok ได้เลยเลื่อนลงมาเพื่อนเจอหมวดหมู่คลิกเข้าไปนะผมก็มีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนๆเลือกเลยนะผมเพื่อนๆเลื่อนหาในส่วนของเพิ่มคนดู หรือว่าเพิ่มยอดวิวนั่นเองนะผม ก็เลือกไปได้เลยนะเพิ่มยอดวิว TikTok ตรงนี้นะ เอาบริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะผมลิงก์นะผมไป Copy ลิงก์คลิปวิดีโอที่เพื่อนๆอยากจะเพิ่มยอดวิวกันได้เลยนะ ก็เป็นคลิปวิดีโอนี้นะผมตอนนี้คนดูอยู่ที่ 35 วิวนะผม คลิกเข้าไปนะผม ก็มากดคัดลอกได้เลยนะ คัดลอกลิงก์นะผมแล้วก็วางลิงก์ได้เลยนะ เพิ่มไปสัก 1,000 วิวแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยอดวิวอยู่ที่ 35 วิวนะแล้วกดสั่งซื้อได้เลย ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ยอดวิวของเรากำลังเพิ่มเข้ามานะผม รอสักพักหนึ่งนะครับในระหว่างที่รอนะผมก็ต้องขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์ให้เพื่อนๆเลยละกันนะผมในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อจะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมที่กระพริบอยู่นะเป็นออเดอร์ใหม่ล่าสุดของเรานะผมซ้ายบนนะผมเป็นเลขรหัสออเดอร์นะผมสถานะเราก็จะบอกอยู่ตรงนี้นะผมถ้าเสร็จเรียบร้อยนะผมก็จะบอกว่าเสร็จเรียบร้อยเป็นปุ่มเขียวๆอย่างนี้เลยนะในส่วนของเมนูเติมเงินนะผมก็จะมี 3 ช่องทางการเติมให้เพื่อนๆเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code True Money Wallet Cryptocurrency นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน QR Code เลยแล้วกันนะผมใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะผมแล้วก็กดเติมเงินได้เลย ขึ้น QR Code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือแล้วก็สแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนนะผมจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะในส่วนของเมนูติดต่อแอดมินนะผมหากเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมมาที่เมนูนี้ได้เลยนะก็สามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมกรอกรายละเอียดต่างๆไปนะแล้วก็กดส่งตั๋วไปได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะแอดไลน์ตรงนี้ก็ได้นะขวาบนก็ได้ปุ่มไอคอนไลน์เนี่ยคลิกเข้าไปจะเป็น QR code ให้เพื่อนสแกนแอดไลน์ได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆ24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะ อันนี้ส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนเนาะเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์ให้กับคนอื่นๆได้เลยจะได้ค่าคอมมิชชั่นผมถึง 5% กันเลยทีเดียวนะถือว่าดีจริงๆครับเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์แล้วนะผมยังสามารถมีรายได้เสริมอีกช่องทางหนึ่งอีกนะ ซีรีส์หนังจีนนะผมเพื่อนๆใช้จ่ายในเว็บไซต์ครบ500 บาทเอาก็สามารถปลดล็อกดูเมนูซีรีส์หนังจีนกันได้เลยฟรีๆนะก็มีซีรีส์ให้เพื่อนเลือกมากถึง 400 เรื่องเลยทีเดียวนะดีจริงๆครับเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์แล้วนะผมยังสามารถ ดูซีรีส์กันได้อีกนะตอนนี้ผมคิดว่ายอดคนดูของเราน่าจะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 35 คนนะเดี๋ยวลองกด refresh ดูสักหนึ่งทีนะครับ ยังไม่เพิ่มนะผมอาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่งนะผมพอเว็บไซต์ของ run ตามคิวให้กับเรานะผมเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับแต่ว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้กับเพื่อนๆนะผมเดี๋ยวผมจะตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ยอดคนดูของเราเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งไปเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอไปสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ยอดคนดูของผมก็เพิ่มเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งไปแล้วนะผมก็เมื่อกี้นะผมก็แค่10 20 30 คนนะผมตอนนี้ก็เพิ่มเป็น 1,400 คนเลยทีเดียวนะผมก็ถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะผมแล้วก็มีแถมให้เราอีกนิดหน่อยด้วยนะครับถือว่าดีจริงๆนะผมเว็บไซต์ KM-SOCIAL นะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตามยอดแชร์ต่างๆให้เพื่อนๆนะผมเอาไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม TikTok YouTube Instagram Facebook หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะผมก็สามารถทำได้เช่นกันนะผมหากเพื่อนสนใจที่จะใช้งานเว็บไซต์นะผมสามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอเพื่อมาใช้งานเว็บไซต์กันได้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ